ลุงหมอครับแล้วก็เจริญธรรม ผู้ใหญ่ทุกท่านครับ
นะสาธุ
ครับก็ <laughs> จะเล่ายังไงดีครับ <laughs> เรื่อง
เอาก็เอานี่ก็ได้ศีลปัจจุบันเอาศีลปัจจุบันตั้งศีล
อ๋อศี ลก็พยายามตั้งประมาณการกินนะครับว่าให้กินแบบว่าไม่เยอะเกินไปอะครับเพราะว่าถ้ากินเยอะจะทำงานไม่ไหวครับ ก็กินหลายมื้อนะครับมีตั้งแต่สี่มื้อสามมื้อสองมื้อหนึ่งมื้อทานหมดเลยครับ
อืม
<laughs> แล้วแต่วัน <laughs> บางวันก็ทำได้ก็ไม่ได้ครับแล้วก็ พอสังเกตถ้าเรากินเยอะเราจะทำงานไม่ไหวครับ
อืม
แต่ถ้าวันไหนกินน้อยจะทำงานได้ ก็พยายามกินน้อยเพราะว่าจะได้มีกุศลธรรมอะครับ ไม่งั้นก็จะ ขี้เกียจครับแล้วก็ ไปเสพอย่างอื่นไม่ดีครับ
อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องโทรศัพท์ก็เล่นเล่นลดลงมาบ้างครับ พอที่ไม่เป็นอบายมุขอะครับพอรับได้ครับที่ไม่ตื่นมาก็ไปทำงานได้ครับ <laughs> ไม่ใช่บางวันผมก็มีบางวันผีเข้าก็ เล่นเกินนะครับก็ขอขมาอาจารย์นะครับว่า <laughs> อีกวันก็ไปทำงานไม่ไหวก็มีครับเป็นบางวันนะครับใช่แต่ก็
อืม
พยายามควบคุม ประมาณนี้ครับศีลก็ ตั้งเรื่องการกินให้กินให้พอประมาณนะครับทำงานได้แล้วก็ ลดการเสพ สิ่งไม่ดีเช่นโทรศัพท์ลงให้ได้เยอะที่สุดนะครับไม่ประมาทครับ
อืม
อะไรที่จะทำแล้วมันทำให้เราเสื่อมหรือทำงานไม่ได้ทำกุศลไม่ได้นี่จะลดลง
อืม
แล้วก็เรื่องการตื่นนอนครับ ก็เป็นคนปกติตื่นสายครับ ตื่นโอ้
ปกติเป็นผิดปกติ
<laughs> ตื่นสายเป็นปกติครับ <laughs> บางวันนี่โอ้โหถ้าผีเข้าก็ โอ้ยล่อไป10 โมง <laughs> ปกติจะตื่น7-8 โมงครับก็พยายามลดลงครับให้เหลือ6 โมง7 โมงพยายามตื่นมาแล้วก็หางานทำอะครับ ให้ตอนเช้ามีงานทำจะได้มีแรงตื่น เมื่อก่อนตื่นมาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยนอนต่ออะไรเงี้ย
อืม
ก็ศีลก็ประมาณนี้แหละครับอาจารย์สาธุครับ
อืม อ่าสาธุ กินกี่มื้อเนี่ย ตั้งศีลกินกี่มื้อ
4 3 2 1
<laughs> ก็ยังไม่ ก็3 วันมานี้ก็ตั้งนะครับแต่ว่า ไม่อยากบอกว่ายังไงบ้างแต่ก็คือ3 วันนี้มีวันหนึ่งเรากินเกินนะครับกินไปสัก สามมื้อมั้งครับตื่นเช้าเกินไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปกินข้าวตอนตี 4
อืม
แล้วก็มากินข้าวอีกทีตอน9 โมงปรากฏว่าไปทำงานโอ้ไม่มีแรงขุดจอบเลย แล้วก็ ไปแบบว่าโอ้มันยากอะครับลำบากวันนั้น ทำงานก็ ไม่ไหวก็กลับมาก็กินข้าวอีกครับ อีกวันหนึ่งก็ลองดูกินนิดเดียวครับอาจารย์กินนิดนึงแล้วก็ทำงานให้มันหิวหิวอะครับโอ้มันทำได้ทั้งวันเลย <laughs> ก็เราเลยว่าเออเรายอมหิวดีกว่าครับ อดทนหน่อยครับไม่ประมาทจะได้ทำกุศลจะได้ช่วยเหลือมันได้สิ่งดีๆเยอะกว่าครับ
อืม
ประหยัดด้วยครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืม
ครับครับ
รู้สักยะตัวเองแล้ว <laughs> รู้กิเลสตัวเองก็ตั้งศีลลดละเลิกเนาะ มันเกิดผลเสียเราใช้ปัญญาพิจารณาไปเรื่อยๆ ทำตามกิเลสนะ กินมากไปนะนอนมากไป เล่นเกมมากไปนะมันเกิดผลเสียยังไง นะถ้าเราลดได้มันเกิดผลดียังไงนะก็พิจารณาไปใช้ปัญญาพิจารณาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ชนะไปเรื่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆตั้งศีลไปเรื่อยๆลดละไปเรื่อยๆมันก็จะชนะไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ชนะเด็ดขาด สุดท้ายมันจะเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ มันไม่เอาตัวที่เป็นโทษมันจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆเพราะมันมีจริงพลังงานในจิตมันก็มีจริงมันก็ต้องปราบมันจริงๆมันถึงจะชนะได้ ก็ภาคเพียรปราบไปเป็นลำดับ เป็นกำลังใจให้สาธุ